เหรียญหลังหนุมานเชิญธง หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตาราม สุดยอดวัตถุมงคลยอดนิยมมากประสบการณ์ หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตาราม วัดบ้านแค อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท พระเกศอาจารย์ชื่อดังเหรียญหลังหนุมานปี 2521 เป็นเหรียญยอดนิยมอีกเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อกวย พุทธคุณเหมือนสักหนุมานกับหลวงพ่อ ในอดีตหลวงพ่อกวยเป็นอาจารย์สักยันต์ที่ขึ้นชื่อ และนิยมกันอย่างมากคือยันต์หนุมานเชิญธง เหรียญรุ่นดังกล่าวจัดเป็นเหรียญรุ่น 3 หรือเหรียญรุ่นฝังลูกนิมิตหรือเหรียญหลังหนุมานจัดสร้างเนื่องในโอกาสผูกพัทธสีมาและฝังลูกนิมิต ในปีพุทธศักราช 2521 จัดสร้างเนื้ออัลปาก้าจำนวนประมาณ 20,000 เหรียญแบ่งออกเป็นเหรียญกระไหลทองประมาณ 500 เหรียญสมนาคุณแก่ผู้ที่บริจาคข้าวสาร1กระสอบส่วนเหรียญที่เหลือเป็นเนื้ออัลปาก้าที่ออกให้ทำบุญเหรียญละ 100 บาท เป็นลักษณะเหรียญโล่ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ และมียันต์อุดปืนอยู่สองข้างใต้รูปเหมือนหลวงพ่อกวยเขียนคำว่า หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตาราม ด้านหลังเป็นรูปหนุมานเชิญธงขอบด้านล่างระบุว่า ที่ระลึกในงานพุทธศักราช 2521 ผูกพัทธสีมาปัจจุบันหายากมาก